สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาเก็บข่าวขึ้นฟีดขึ้นเทรนด์ต่อไปของแพลตฟอร์ม Sohu Entertainment ค่ะ เขาบอกว่าทักษะการร้องเพลงของคนดังในวงการบันเทิงจีนนั้นนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาดูบล็อกเกอร์ ID ที่ใช้ชื่อว่าเจิ้งเสี่ยวฉีนะคะ เขาพูดถึงเรื่องนี้ไว้ในวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2025 ค่ะ คนอ่านนะคะ หลายล้านกันเลยทีเดียวค่ะ จะถึง 10 ล้านแล้วนะคะ เขาบอกว่าเมื่อนาฬิกาตีบอกเวลาเที่ยงคืนในคืนส่งท้ายปีเก่านะคะ ปี 2025 เนี่ย ตามปกติแล้วเดี๋ยวสถานีโทรทัศน์หลักๆค่ะ จะจัดงานกาล่าดินเนอร์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานีโทรทัศน์หูหนาน Satellite TV นะคะ เจียงซู Satellite TV ซึ่งก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดค่ะ โดยมีประเด็นนะคะ ถกเถียงเรื่องการ lip sync ก็เป็นหัวข้อฮิตบนเวยป๋อเลยค่ะในคืนนั้นๆของแต่ละประสบการณ์ในแต่ละปีนั้นบนเวยป๋อจะมีการพูดเยอะมากเลยในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ หัวข้อยอดนิยมเต็มไปด้วย keyword อย่างเช่นคำว่าแย่มาก คำว่า lip sync นะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าชาวเน็ตนั้นไม่ยอมรับการแสดง lip sync ของคนดังค่ะ ความแตกต่างระหว่างนักร้องตัวจริงกับนักแสดงชื่อดังนั้นชัดเจนมากเลยนะคะเขายกตัวอย่างการ lip sync ของไปลู่ในงานกาล่าส่งท้ายปีเก่านั้นชัดเจนเป็นพิเศษ ชาวเน็ตนะคะชี้ว่าแม้จะเอาไมโครโฟนออกจากปากแล้วเนี่ยเสียงก็ยังคงได้ยินอยู่เลย เธอเองก็ดูประหม่ามากนะคะ เธอรีบยกไมโครโฟนขึ้น และขยับผมเพื่อกลบเกลื่อนความเขินอายในการแสดงเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เธอร้องเพลงแล้วก็เต้นได้ โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงระดับเสียงหรือการหายใจใดๆเลยยังคงรักษาความหวานตามปกติเอาไว้ แม้แต่ราชินีหวานใจนะคะ หวังชินหลิง ก็คงไม่สามารถแสดงได้อย่างสมบูรณ์แบบเช่นนี้ได้ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ เจ้าลู่ซือดาราดังก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน การร้องเพลงของเธอนะคะ ยังคงเหมือนเดิม แล้วก็ไม่มีเสียงหายใจระหว่างการเต้นด้วยชาวเน็ตบางคนถึงกับวิพากษ์วิจารณ์ท่าเต้นของเธอว่าเกินคำบรรยายจริงๆ เพียงแค่แกว่งแขนซ้ายและขวา หมุนตัวไปมาเล็กน้อยแค่นั้นเองนะคะ การแสดงแบบนี้เรียกว่าการแสดงแบบขอไปทีค่ะ ทางด้านวีซูซินก็ก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือด เดิมทีนั้นเธอเคยเป็นผู้เข้าแข่งขันร้องเพลงแล้วก็เต้น ในรายการประกวดร้องเพลงมาก่อน แต่เธอก็มีประสบการณ์บนเวทีบ้างมาแล้ว อย่างไรก็ตามในงานกาล่าส่งท้ายปีเก่าที่ผ่านมาเธอก็ยังคงต้องลิปซิงค์อยู่ดี ภาพโคสอัพนะคะ เผยให้เห็นว่าเธอไม่ได้ถือไมโครโฟนทำให้เห็นเนื้อเพลงหลายบรรทัดกันเลยทีเดียวนะคะ ในบรรดานักร้องที่ร้องเพลงสดเนี่ยเมิ่งจื่ออี้เป็นคนที่ตลกที่สุด เธอนั้นร้องเพลง I'm Happy I'm Sad นะคะร่วมกับโจฮัวเจียนแล้วก็ศิลปินคนอื่นๆ ตลอดการแสดงสดผ่านไมโครโฟน แต่ว่าเธอกลับร้องเพี้ยนไปอย่างสิ้นเชิง แม้แต่โจฮัวเจียนก็ยังแก้จังหวะไม่ได้นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเทียบกับการแสดงในรายการวาไรตี้ครั้งก่อนๆของเธอแล้ว ถือว่าพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ความคิดเห็นของชาวเน็ตค่อนข้างยุติธรรมนะ อย่างน้อยเนี่ย เธอก็กล้าร้องสดนะ ยอมรับอย่างเปิดเผยว่าร้องไม่ได้ ซึ่งดีกว่าการลิปซิงค์ตั้งเยอะนะคะ หลังจากนั้นเมิ่งจื่ออี้ยังขอโทษโจฮัวเจียนบนเวยป๋อว่า พี่ชายฉันขอโทษนะ ฉันพยายามเต็มที่แล้ว การกระทำของเมิ่งนั้นทั้งตลกและก็สะเทือนอารมณ์ค่ะ เป็นตัวอย่างคลาสสิกของนักร้องมือใหม่ที่ได้พบกับนักร้องมากประสบการณ์ในวงการบันเทิงนั่นเอง ในทำนองเดียวกันนะคะ นักร้องชื่อดังอย่างเจเจหลินนะคะซานอี้ฉุน แล้วก็โจเซิน แล้วก็ฟีนิกซ์เลเจนด์ค่ะ ก็ได้รับความนิยมจากแฟนๆ ด้วยการร้องเพลงสดทั้งนั้นนะคะ พวกเขามีพรสวรรค์อย่างแท้จริง แล้วก็ไม่กลัวการถ่ายทอดสดแล้วก็ร้องเพลงสดทั้งหมดเลยค่ะ นอกจากนักแสดงเหล่านี้แล้วนะคะ หวังหยวนและหวังจุนข่ายก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทั้งคู่ร้องเพลงสด แต่ว่าหวังจุนข่ายมีปัญหาด้านจังหวะในหลายจุด ขณะที่หวังหยวนกลับมีปัญหาตลอดเพลงเลยค่ะ ทั้งการควบคุมลมหายใจที่ไม่มั่นคง จังหวะที่ผิดจังหวะและแม้กระทั่งเสียงแหบในช่วงที่โน้ตสูงค่ะ ชาวเน็ตนะคะต่างก็แสดงความคิดเห็นว่าหวังหยวนน่ะร้องเพลงได้แย่มากเลยนะ การร้องเพลงของเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมา คนอื่นๆบอกว่าหวังหยวนนั้นได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยดนตรี ที่มีชื่อเสียงเช่นนี้แล้วทำไมการร้องเพลงของเขาถึงยังแย่อยู่ล่ะ แล้วก็น่าผิดหวังมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็แน่นอนว่าไม่ใช่แค่การร้องเพลงของเขาเท่านั้นที่แย่มาก ใบหน้าและรูปร่างของเขานั้นก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะคะ มาถึงนะคะกวนเสี่ยวถงบ้างนะคะ เธอบล็อกเกอร์ที่เขียนข่าวบอกว่าชุดของกวนเสี่ยวถงทำให้ไหล่ของเธอดูกว้างและอวบอิ่มทำให้เธอดูตัวใหญ่มาก แม้ว่าปกติแล้วเธอจะมีรูปร่างที่สวยสง่าแล้วก็ขาที่ยาวสะดุดตา แต่ไหล่ของเธอกลับดูอวบอิ่มเกินไปทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมนั้นดูย่ำแย่ ขณะเดียวกันจมูกของจินเฉิงผู้งดงามก็ดูแปลกแล้วก็แข็งทื่อมาก ให้ความรู้สึกล้ำยุคมากทุกครั้งที่กล้องแพนมาที่เธอ จมูกของเธอก็จะโด่งจนไม่อาจละสายตาได้ ดูเคอะเขินเป็นอย่างยิ่ง งานกาล่าขนาดใหญ่เหล่านี้เปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของเหล่าคนดังทำให้เห็นได้ทันทีว่าใครดีใครเลว หวังว่าเหล่าคนดังจะมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น เมื่อรับงานแล้วเนี่ยพวกเขาควรจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อลดนะคะ หรือว่าหลีกเลี่ยงความผิดพลาดดังกล่าวค่ะสำหรับผู้ที่มีผลงานดีนะคะ เราก็หวังว่าพวกเขาจะยังคงมุ่งมั่นต่อไปในปีหน้า นำเสนอการแสดงที่น่าประหลาดใจให้กับผู้ชม และเราก็รอคอยการแสดงอันน่าตื่นตาตื่นใจนะคะ ที่มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะ จบบทความข่าวแล้วนะคะ คือ พวกเราก็คิดเห็นเป็นประการใดกับบทความข่าวนี้เอ่ยนะคะ แต่สำหรับแอดวานและแอดวานก็มีความรู้สึกว่าก็ทุกคนที่เอ่ยมาเขาก็มีอาชีพเป็นนักแสดงเนาะไม่มีใครเป็นนักร้องแบบ 100% แล้วชื่อที่เอายกมาเปรียบเทียบเงี้ยคุณโจเซินอย่างเงี้ยโอ้โหนะคะนั่นเขานักร้องมือระดับ professional ไม่ใช่นักร้องธรรมดา <laughs> เอาคุณโจเซินมาเปรียบเทียบนะคะกับคุณเมิ่งจืออี้กับการแสดงของเจ้าลู่ซือหรือว่าวีซูซินนะคะหรือว่าใครต่างๆนานาจินเฉิงอะไรเงี้ยเราบรรดาศิลปินหญิงที่ไปร้องแบบนี้เขาจะไปสู้ได้ยังไงจริงไหมเพื่อนๆเขาเป็นนักแสดงหญิงที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยนะคะ ส่วนคุณเมิ่งจืออี้ของพวกเราก็ตลกจริงๆก็ไม่ได้ว่าจะแก้ตัวอะไรให้คุณเมิ่งจืออี้พวกเราก็รู้สึกเอ็นดูเธอเนาะเธอก็พยายามแล้วว่าแต่ก็หวังว่าก็คงจะตอนนี้ร้องดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะเพื่อนๆคุณเมิ่งจืออี้หรือแม้กระทั่งสำหรับเจ้าลู่ซือเองพวกเราก็เห็นแล้วเนาะหลายๆคนก็เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะว่าเจ้าลู่ซือนั้นร้องเพลง ได้ดีมากๆเลยด้วยโดยเฉพาะเพลงภาษาอังกฤษก็ร้องได้นะคะแม้กระทั่งคุณหมาป๊อเฉียนเองก็ยังตกตะลึงเลยนะคะอุ้ยแต่ละลู่ซือร้องเพลงอังกฤษได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เอาละค่ะก็เรื่องราวเนาะมันเป็นเรื่องราวของ โอกาสละกันถ้ามีโอกาสขึ้นเวทีบ่อยๆเดี๋ยวพวกเธอก็ชินกันไปเองนะคะแล้วพวกเราก็เตรียมตัวเนาะตอนนี้ก็เป็นเดือน11แล้วใช่ไหมคะพฤศจิกายนเดี๋ยวในเดือนหน้าเดือน12ธันวาคมก็จะมีงานกาล่าดินเนอร์นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันว่าปีนี้เนี่ย CCTV ยังคงจะคว้าตัวเสี่ยวจ้านไปเวทีนั้นได้ไหมเพราะว่าแย่งกันทุกปีนะเสี่ยวจ้าน <laughs> บางคืนเนาะต้องแบบวิ่งคืนกาล่าดินเนอร์แบบนี้อาจจะต้องวิ่ง2งานด้วยซ้ำนะคะแล้วก็มีท่านอื่นๆด้วยคุณฐานเจียนซื่อก็คิวแน่นอยู่นะเพราะว่าเขาร้องได้เต้นได้ไงคนก็เชิญเยอะนะคะแล้วก็มีเหล่า ดาราดังๆนะคะหลายๆท่านก็ต้องได้รับเชิญไปอย่างแน่นอนค่ะก็ใกล้จะถึงฤดูกาลอีเวนต์แล้วนะคะพวกเราก็เตรียมหู <laughs> เตรียมนะคะเตรียมสายตาเอาไว้ดูความสวยความงามแล้วก็ฟังเพลงเพราะๆกันค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเดี๋ยวเราไปเก็บข่าวต่อไปนะคะของ Sohu Entertainment กันต่อใน episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ